บานแล้ว
เล่นกุหลาบระวังหนามนะ
ไม่มีหนามค่ะ
ไม่มีไงหนามไม่เห็น
พันนี้ไม่มีหนามค่ะพ่อ
หรอ อ๋อ ระวังตำนะหนามตำ
ไม่มีหนามเนาะปู่ไม่รู้เรื่อง
ผมไม่รู้เรื่องเลย
ปู่ไม่รู้เรื่อง
น้ำลายไหล เช็ดน้ำลายให้หลานหน่อยค่ะ
กระดาษไม่มีค่ะ
งั้นเสกกระดาษมาฟุ๊บ
ไหนกระดาษอยู่ไหนเช็ดน้ำลาย เช็ดน้ำลายหน่อยเอ้ยไม่เอากินไม่ได้ กุหลาบสีแดงค่ะ ชื่อพันธุ์ก็วาเลนไทน์ค่ะ
ทำไมทำได้อย่างนั้นเหรอ เออทำได้อย่างนั้น
<laughs> อันนี้ก็สวย
ฮะคุมทวดมาแล้วคุมทวดมาจากโน้นแล้ว
นี่ก็สวย บอกว่าทวดไปกินข้าวกับหลานไป
มาหานิลิน
ไปบอกพ่อไปกินข้าวกับหลาน ตักไปแล้ว
กินข้าวยัง
นี่ไปกินข้าวกับหลานนะพ่อ
กินข้าวยัง ไปกินนั่นเลยน่ะ
กำลังจะไปกินกันนะ
ในห้องนั่นน่ะไอ้กินข้าว
เยอะแยะ อร่อยด้วย
มีอะไรกิน
เยอะแยะ
ไอ้ยา ไอ้ยา
อร่อยด้วยบอกตัวที่บอกอร่อยด้วยนะข้าวบ้านหนูอะ
ใครวะ อาจารย์จ้า วังหนานทิมหลานด้วยมึงอะ
ไม่มีหนามมันนะ
อะไรยา
โอ้พูดไม่เพราะเลย
ใครวะอา ฮ่า
เออตายอีก
อาฮ่า อาฮ่าอาฮ่า
ไม่รู้จะมองใครเลยเออไม่รู้มองใครเลยเหรอลูก
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้
เออ
เวลาเอาไม่อยู่เลยไหม
ไปดูทวดดิ
เอาหลานอยู่ครั้งเดียวคุยใหญ่เลยคุยย่าเอาไม่อยู่ คุยกับหลานครั้งนี้นะ
เหรอเหรอ
ผมย่ามันเอาไปซอกล้อเงี้ย กูเอามาอุ้มแป๊บเดียวอยู่เลยอ่ะคุยเลยนะเขาอ่ะ
เออ เลี้ยงเก่งเลี้ยงเก่ง
นี่โอ้ยพ่อเนี้ยสวยจังเลยอ่ะ
คุณ
เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
นะสวยเหรอโอ้โหสวยจังเล
ดูทำ โอ้
ย
ยเนี่ยคนอื่นไม่ให้เด็ดนะเนี่ยให้หลานคนเดียวแล้วเนี่ย
หนูขยี้เลยขยี้เลย
ขยี้เลยลูกขยี้ได้ ย่าอนุญาต
ร้อนจังเลยตรงเนี้ยไปหาร่ม
อ่ะไป
ไปหาร่มอ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายวิดีโอก่อนนะ อ่ะถ่ายวิดีโอกันก่อนนะ
นู่นมองปู่มองปู่ดิ มองปู่ไม่พอใจละดีดแล้วอ่ะ
ดีแล้วเหรอ เออดีแล้ว อ่ะอันนี้ดู
ดูดูปู่ดิ
ดูกล้องดูกล้องหน่อย ดูกล้องหน่อยค่ะ
ก้มต่ำเลย
เออเออเออ อารมณ์เสียป่ะอารมณ์เสียเหรอ
ไม่รู้ว่ารู้สึกจะดีดแล้วอ่ะไม่อยู่เฉยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บ
ตุ๊บ
จุ๊บ หอมจัง หอมจัง
มาต่อชีวิตให้ปู่เหรอ
หอมจังเลย
ไม่ยิ้มใช่ไหม ไม่ยิ้มใช่ไหม
เล่น
แสดงว่าเขาแบบ
หาอะไรเล่น
มองหา ไปดูตรงนู้น ไปดูตรงนู้น
ดูอะไรมีอะไรแน่ร้อน
มีร้อนเลยโอ้ยวันนี้ฝนตกแน่เลย
พอแล้วไป
ปูทางนี้ นี่เห็นไหมนี่ อ่านดูเรื่องเลยนี่ สวยจังเลยมันอันนี้มีหนามอันนี้จับไปได้อันนี้มีหนาม สวยจังเลยเห็นไหม สวยจังเลย เนี่ยตรงนี้เต็มเลย เห็นไหมเนี่ยเต็มเลย ดอกเต็มเลยเห็นไหม โอ้ ดอกเต็มเลยนะ ไอ้ติ๊ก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 ยิ้มยิ้ม ไอ้ติ๊ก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  ไอ้ติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊ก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 